เยอะแยะเดี๋ยวน้ำเลย
โอ้ทุ ว้าว โอ้ทุ โอ้ทุ
โอ้ยน้ำหยาดน้ำบ่เลย
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาต้นเที่ยงทุกคนนะ เดี๋ยวสิพากันไปหาผึ้งพอดีมื้อนี้เฮาบ่ได้ไปไสนะพอดีอยู่อันซอยอัน ชาวบ้านเขาอันม้างเฮือนทุกคนนะม้างเฮือนแล้วก็มุงใหม่นั่นแหละนะ เดี๋ยวจังได้กะ มื้อนี้สิเดินทางไปเอาผึ้งไปนำกันทุกคน ไปหลายคนอยู่ดอกมื้อนี้นะ มื้อนี้อยู่บ้านนี่แหละ เงียบๆเนี่ยนะมื้อนี้ คนส่วนหลายก็ ไปไร่ไปสวนหมดทุกคนนะ
ไก่น้อยเป็นสองตัว
ไหนได้มาสิไปเอาเพิงผัดบุญไป บ่
ไหนแบบพึ่ง
ไปเอาแมงดันบ่
ยก
ไป
ไปมาแล้วจักไอ้เจ้าได้ยังเอ้ย
โอ้
ยังเลยบ่
บ่ สรุปไปเอายังบัดนี้
เอาแมงดัน
แมงดันเพิงได้ห่างเลย
ห่างแล้วเพิ่งจะแล้วบัด
กันนั่งเฮิงไปเฮิงไปนี่ห่างกว่านี้อีก
ไป
ห่างมังหื่นไปเลยจีนอนนี่ก็
เดินทางมาหอดแล้วพูดละอยู่ลุม
ก็มาป้อยมาหยุดยา
บอนเพิ่นบ่ โอ้ บ่ แล้วได้นี่ฮะ
โอ้ยมีอะไรเนาะห้าง นั้นจ้ะ
โมเมนต์อันต้นเพิ่นได้ก็มาจักเนาะ
นั่นล่ะ ในตาลายตา
โอ้ เอา ผู้เห็นก็มาก็จือบ่ได้บาดนี่ ไม่ใช่ โอ้
ยำเด้อ ทำอยู่ได้เนาะ
โอเคเจอแล้วทุกคนนะ เบิ่งมันเห็ดในโพดเลยอยู่ในไตเย็น เงาใหม่นะ เดี๋ยวยังได้กะ ไผสิขุดนะ
นี่หมอนั่นนี่
เออโห ทำเลยบ่
เออ เจอเลยชุดนึง
เจอตายแล้วเดี๋ยว
<laughs> เอาเดี๋ยวไปเลย
เอาให้เลยจ้ะ
ไหน
เจอรู้แล้ว
ขุดเลยเป็นอะไร
เอาแล้ว
ขุดรถ เป็นยังดอก มีผมอไม่นำอยู่ หับเป่า
เป่าจนดี
เป่าจนเศร้าพอเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิเอาในใด
ก็
แต่เฮาเอาอันนี้ใส่สุดกั้นไว้ก็ดีนะทุกคนแต่ปกตินะถ้าเกิดว่าเอาตอนจะค่ำๆนะตอนช่วงนั้น อากาศบ่ค่อยเย็นร้อนปานใดนะก็ขุดเอาได้เลยแหละ นี่ มื้อนี้มีสุดกัน ไหนจัดไปบ่แม่ง
<laughs> จัดไปจัดไป โอ้ยมีเฮ็ดได้ติเถอะ
<laughs>
ลุงชุดแล้วกะบ่
นุ่งสุดก็ยังยานอยู่ว่าดอกปันนะ
ย่านอยู่ ทนไม่ได้ ใส่รถ
อ่ะเดี๋ยวเราใส่เองนะเดี๋ยวลองเอง
ใส่รถ
ได้บ่ได้ก็ทาเบิ่งนำกันเลยทุกคน ฮ้อนขนาดเลยก็บ่จักละ สุดนี่ก็
นอนเนาะได้อยู่
ได้บ่ โอ้ยมันก็ธรรมดาได้
หยุดอยู่แล้ว
เพราะว่าฟองมันลายอยู่
คือมีแพนด้ามีไฟระบาด บ่ถุงมือมันจะคันได้จะมีจะเอาออกก็ได้
โอ้ย ในนุ้งกับผ้ากลางหน้าแบบนี้
อ๋อโทแม็กเอ้ยตายเลย
นุ้งกับผ้ากลางหน้ามีชุดหน้า มีชุดหน้าถุงนึงครับ
นุ่งดำหน้าเด้อเนาะ
โอ้ย
เป็นเพื่อนนุ่งน้ำหน้า
เอาไหม
โอ้ยจิบไปเชื่อทางนาใช่ไหมโอ้ยจริง ยานยาง
โอ้ยติดผมได้
โอ้ยพี่กับยานเนาะ
คือนี่เป็นด้าน
อ่ะเรียบร้อยแป้งล่างแล้วบัดนี้ นี่ บนหูมันจะ เดี๋ยวบัดนี้มีแต่เฮาสิขุดนี่แหละทุกคนนะเดี๋ยวถาเบิ่งนำกัน
หน้าห้างมันตะไคร้
ฮะ
จะลุ่มนะหูลุ่มนะห้างมัน
อันนี้นะ
ไปจับมันเลยแม่กองกัน เป็นเลยไปไหมล่ะ โอ้ยแม่นละหังมันละ
ครับรถเจ้า
หัง น่ะหังขาวๆน่ะ
ว้าว
กูฟัง
โอ้เจอแล้วเจอแล้วนี่ ว้าย
ก็กับมึงครับ
เฮ้ย
มานี่
จำเลยจำเลย
นี่เจ๊อะไรเจ๊อะไรมั่ง มันเป็นที่เอง
โอ้ถูกแม่มันก็
มันหนี
อ๋อถูก
แข็งบอก
เก่งเนาะ มันห่างมันน้ำมัน
เยอะๆเนี่ยน้ำเลย น้ำยาโอ้ยมีลานี่อะไร ผมจำไม่ได้เลย
คุณเนี่ย
อ๋อหางใหญ่อยู่ได้ หางใหญ่อยู่
พอดำมันงัดเอา
เยอะคือชื่อยา
อ๋อถูกห่อนขนาดทุกคนตอนนี้ฮะ โอ้ถูก
ก้อนน้อยเหรอ
โอ้ถูกนี่นี่นี่ โอ้ ปลาหัวหนำมันได้เนี่ย
เออเอาพวกไปเชื่อเลยวะ
เอามามามา
จะเอาในถุงก่อน เรียกเขาเลย ทุกทางเนาะ
บิดไปละ ดิน
โอ้ถูก นี่เดี๋ยวเราเคลียร์อันนี้มันออกก่อน โอ้หัวหนำใหญ่อยู่ได้ทุกคน โอ้โห
คนกินจะกินร้อนนะทุกคน
โอ้ถู
เยอะมาแล้วนะ
ว้าว วู้ จำ ตัวนี้กัน โอ้โหถูกถูกถูก โอ้โห
แม่ทุกคน
โอ้สุดยอดสุดยอด
แม่มาหาเลยทุกคนเลย
นี่ โอ้ถูก อ๋อตัวนี้อันนาลีอันนี้ฮะ
อยากเห็น ก้อน
เสียมาน้ำ น้ำมันนั่นเนาะ นี่นี่มา
ฮะ เออปัดก่อน เยี่ยม เยี่ยมโอ้ปลายังเพียงในอีก อู้ทุ
โอ้ยน้ำหยาดมันบ่เลื่อนนะ
คัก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 เอา อีกตัวนี้
นะเอาตัว มีส่ง
ไป
วัดอันนี้ดีนะ
เดี๋ยวเอาขี้ดินออกก่อน กู
ฮับหรือไม่ฮับหรือไม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ฮับฮับฮับแบบนี้นะ ดีๆนะ น้ำของเทละ
เอาเซาะตัวนี้เลย
ยังลอยอยู่เลย น้อยเลย
ตรงกลางเนาะ
ปอดทุยังอยู่ในอีก อู้ทุ
ได้กี่มันแล้ว
ปอดทุ ฮ้อนขนาดทุกคน เอาให้มันหมดเอาให้มันหมด เอา
ยัง
โอ้ยังอีกเอา โอ้ดู
โอ้ยว่ามี
ยามนะเนี่ย จะเล่า
น่าจะเป็นถาดจุดท้าย
จับรถนะจับรถ
ทำไหม ถ่ายดิ
จับรถจับรถ ยังอยู่
โอ้ มามืดเลย เอา ถือว่ายังอยู่นะ
เอาฮับฮับ
<laughs>
เออเบิดบัดยังอยู่อีก
เอ้า
ยังอยู่ทันน้อย ยกเลยทันน้อย แม่มันหุ้มมา <coughs> อยู่ไกลบนึกยานเนาะแม่งเอ้ย
วัดอันนี้แม่มันเจ
โอเคสำเร็จทุกคน ถูก แต่สำคัญตอนนี้ฮ้อนขนาดเลย ฟันนำด้วยนี่ฮะ
เวลาเตื้อบอก แกบอกเลยวันนี้เนาะ
หึ
ถ่ายตอนนี้เปิดไปเลย เนาะ
แกบอก
เปิด
เวลาเติมโลก มาถึงนี้เนี่ย เฮ็ดเพื่อนนี่งูนมันได้
พาได้ทีเอาไหน
ฟ้าโชหอนนะลิ
นิดเดียวอีละ
ใจก็จะขาด
บ่ บ่กันได้เอาชุดหน้าเฮิรนหน้าทงนึง
ฟ้า ปันอาบน้ำทุกคนโอ้โห หอนก็หอนนะลิรอ ทุกคน
ทุกคนทุกคน เจอชุดนี้
ฟ้าโช แดดมัน อากาศมันหอนแน่แล้วมาใส่ชุดนั่นเลยป้าโชแห้ง บวกเข้ากันเลย นี่ ได้อยู่ได้ แต่ว่าน้ำนี่ลายเติบน้ำนี่
ได้บ่2 ลิตร
โอ้
ก็สูงนี่น้อยเนาะ
ประมาณลิตรประมาณลิตรผู้ได้
โหหมดโหตัวอีเนาะถือว่ามีพอดีก็เต็ม
มันคำตาพอดี
ว่า ว่าชุกๆแน่นี่แต่ว่าบันเฮาใส่กะ อันนั้นอยู่
มันก็ลงเด้เนาะมันก็ย้อนลงเด้
มันกะ อันนั้นลง
มันเป็นเพศยืดเด้
มาเฮ็ดแบบแพ้ไว้เนาะ
อ๋อถูก
เนาะ
แต่บ่ไหว ถ้าใส่ช่วงหน้าร้อนนั่นนี่โอ้เสร็จเลย
เขาก็เชื่อเลยนะหา อันผู้เชื่ออีดึงอยู่ในเอ็นอันนี้อยู่ ไปข้างปุ๊บเนาะไปผู้เดียวเชื่อ
ไอ้เบิ่ง
ลองมันเนาะ
ลองมันก่อน นี่
กูน้ำละ
อันนี้
อ๋อเฮ็ด
อันยังก็แมงดันเนาะ
เออ
ห้องแมงดัน มันอยู่มันมักเฮ็ดตาม ก้นใหม่หรือว่า ตามมันพวกอัน โพนอิหยังนั่นแหละทุกคนนะ
มีล้างเลยปะตะไคร้ นี่นะ
เดี๋ยวจังเอาไปล้างอยู่
ล้างเชียวโอ้ย
เออบุญ
เจ็บขนาด
จริงว่าเจ้า มันเอาดอกนี้แล้ว นั่นล้างอันไหน
ไปห้องอ่ะ
น้ำมันมีหลาย นี่อ่อนมันจะมันไอ้จับรถ
อืม
เต็มกูเลย
ถูก คอยแหบนี่ ได้เรื่องขนาด ลองหมุนแม็ก
ดีที่หมอโหน้ำละ
กินได้ติ
โอ้โหหมอ
อืม
หวานเนาะ
หวานสีส้ม
แซ่บ แซ่บได้แซ่บไปอีกอย่าง ได้เจอคนหลายๆเดี๋ยวจะหน่อยเฮาไปนี่คนหลายนี่ขุมแป๊บเดียวหมดอันนี้
เอาอย่างผีนี่นะ
ก็น่ะคนดินก็
ไป โอเคทุกคนก็ถือว่าสำเร็จนะเดี๋ยวบัดนี้มีแต่เดินทาง กลับไปพุ่นแหละ
เอาแล้วบ่
ไปวางกัน เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมื้อนี้แหละทุกคนนะ พอดีเพิ่นยกเฮือนยกซานแล้วมื้อนี้นะ
นี่นะ
เบิ่งดีจะดีด้วย
นี่มักลิได้เนาะ
พวกมันตอด
ระวังเด้อ
แม่ดำๆนี่แหละ
แม่ดำๆอยู่เพิ่นเจ็บที่ไหน
น้ำล้นๆเลยล่ะนี่ เบิ่งเถอะ
น้ำน้าเอ้ยที่
ไปครับย้ำมาถอดนี่นะแล้วหยิบเอาแม่แมงดันไปไหม
วันเพิ่มบ่ผักหามจังนี่
หยิบแม่แมงดันนี่กูยเห็นเจอบานเจ้า
ไปแล้ว
อืม
มาต่อ
เฮ้ยแช่มือมี
เด็ปั่นปั่นจะน้ำแข็ง จูบกิน
มือเด้กำมันอยู่เล่เด้
กินด้วย
โอ้ย
ต้องมันอ่ะ
เออไอ้ปั้นกันแล้วเอ้ยจะตูดปั้นน้ำมันเจอจะแซ่บเนาะ
ปั่นน้ำแข็งเยอะ
เดียวแล้วเลย แล้วแต่ว่าปั้นแล้วก็ปั้นแล้วก็คนละแก้วคนละแก้ว
ปั่นแล้วก็ชื่อน้ำแข็ง
น่ะปั้นเป็นห้างเขาลด
มาลูกกินจองกิน
ว่ามา หามเราจะกินลายก็ได้ละ
กูตีก็เกือบหยิบแม่
ข้อได้
เมียงดันไปนะ
กล้องบ่
หมอจับกองแต่ป้อนเขาเจอยังลุกไว้บุ
อ๋อ เหนียวครับ
นี่เขียนว่าน้ำของแท้เนาะ
อืม
ของป๊อปเหมือนของพระเจ้า
ลุงจับเขาแล้วแม่มันหาย
ใส่มือลุงนะ
เอ้า
ว่าคนนี้นอนเลย
บ่
นะอ่าน
ที่จะไปขายวะ
อ่านก็อ่านเออพี่แขนกันไปขายมันเนาะ
เออ
บัดนี้พี่แขนกันไปขายมันเนาะ
เดี๋ยวขายเช้าบ้างก็
คนรักอันนี้เว้ามีที่กับเจอมัน อย่าปนคนคนทางเจ้าน้ำ เออนี่เว้ากินนี่ละมันกินบ่เว้าใจน้ำดาวน้ำก็ได้หลายแล้วว่ะ
น้ำร้อนนี่ลูกเคยว่าน้อยๆพอเท้ามาว่าได้ชีวิตแต่ว่าจะยาวน้ำหมดเลย กันเอาควันไปทันได้แล้วมา
บี้นายก็นั่ง
จับแม่มันจำอยู่หลังมือ
กินมึงดูแม่น้ำดำมันน่ะ
กินมันหนูวะ
ฮะ
พอกินมันก่อน
เออนายก็
เออไปเลย
นั่งมันนะ
อืมอืม
นั่งด้วย
เอาอยู่คู่ด้วยนะ บีไม่ได้แล้วนั่นนั่งเลย
น้ำมันของคน
อ๋อ น้ำมันลาย
รูปเลยไอ้
เช็ดสมมติละน้ำเพิ่งเช็ดจะคอมาละ
ก็เพิ่ม
ไปมันไปอาบน้ำไหมเราเช็ดไม่เพิ่งเชคอ
รอดพิษได้หมดผมแน่วับอันนี้นะ
ยังไงยังไงแม่เบิ้งแม่เบิ้งน้ำใส่คอแล้วฮะ
หยิบนั่นน่ะหยิบแมงดันน่ะ
ใต้อยู่ปั๊บนี่แม่
ก็น่ะยับมาแน่
มาใต้ขึ้น
คอนะ
น่ะบ่ฮู้
เหยียบไม่เพิ่งเหยียบไม่เพิ่งหาเจ็บมาช่วงให้เจ้าสมบัติเด้อ มันถือมีเกิบมันถือมี
ยานเลยอุ้ย
อ๋อนี่
มึงรู้ไหมเพิ่งนี่ เหยียบนั่นก็เจ็บนี่ก็ให้นี่นะ
ยานเอ็ดปุ๊บเลย
เออ
ยานแล้วแตก
มีขี้ดิน
เห็นจะไม่เอาเลยมัน
ไปไหม
เอาเหยียบแม่งนี่เนี่ย
มันหมดเลย ตับจะแม่มัน
มักขนาดแนวหวานๆนี่เนาะ
ว่านี่ตาผู้ตุ้ง
ลุกมาแล้ว
โอดว่ากินเนาะ
เอาไปล้างไหม
ติดมันแถวดอกกูดังนะให้ก็เด็กหน่อย
ตะเกิดหมอก็ลดละ
จีนนี่ล่ะ
เริ่มดิดมันเอาเนี่ย
โอ้คักกันนะ
บ่ขันได้เหี่ยเอาแม่มันเนี่ยตอดหิมปะ
เออมันยังแซ่บ
อืม
ลูกกินใช่เฉพาะเราลืมน้ำมันกัน
มื้อนี้เป็นม่างเฮือนนี่แหละทุกคน เป็นสิมุ่งสังกะสี ได้
นุ่งชุดแล้วก็ลาย มันก็มาอยู่
เฮ็ดได้กินอันนี้ฮะก้อย
ช่อยจะจ
โอ้ ซอยจำปลา
ำจ
ปลาตัวเดียวเนาะจักโลแม่ง
ที่
4 โลโอ้ มันใหญ่เลยปลายังนะ
นี่บีมันจะปดี
เออบีมันได้
แม่น้ำพึ่งแซ่บกว่านี้
ไข่มันบ่นี่ฮะ
ไข่มันไข่มัน
อ๋อโถ่
ไข่ปลางั้นไข่มัน
เออไข่ปลา
ไข่มันมันก็อยู่ตรงกีฬา
โอ้
อะไร
ตาย
ว่าจะข้ออันต้นไม้เข้าไปปลูกนี่ครับบ่อนะพี่น้อง
เอาเลย
นี่แหละอยากได้ตัวนี้
เท่านั้นจิจักเลยหาก็ขึ้นนี่
โย่เพิ่งพอมีหอดไข่อยู่ในกระทั่งอันนี้ข้างกระทั่งต้นไม้กัน คัก
ต้นไม้มีไข่เนาะไข่ไข่ปลาละ
แม่น โอ้ กินข้าวอีกเลยสองเถื่อเลยได้
ของเธอ
โคตรเลยได้เนี่ย มุงหลังคาบ่ทันแล้วซ้ำ ไป
พี่หมอค่าแต่
อย่าละบ่
ดูยัง